เฮ้ยสวัสดีทุกคนและช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง การผจญภัยของกรีน และครั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นโอกาสวันวาเลนไทน์เพราะฉะนั้น หลายๆคนก็รู้ว่าฉันโสดนะ ฉันก็จะมาหาเนื้อคู่ของฉัน ในตอนนี้ ไปกันเลย เฮ้ยฉันอยากถามว่าเธออยากเป็นแฟนฉันไหม ไม่เหรอ โอเค ฉันอยากถามว่าเธอเป็นแฟนฉันไหม เฮ้ยล่ม ไม่หรอ เธออยากเป็นแฟนฉันไหม ผลไม้ เธออยากเป็นแฟนฉันไหม เฮ้ยคือเธอฉันอยากถามว่าเธออยากเป็นแฟนฉันไหม ผลไม้เธออยากเป็นแฟนฉันไหม เฮ้ยที่ปิดเลนส์เธออยากเป็นแฟนฉันไหม แมวอยากเป็นแฟนฉันไหม คือ ดอกไม้ ถ้าเธอเป็นดอกไม้ เธอก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมคือเธอเป็นแฟนฉันได้ไหม ทุกคน ฉันเจอเขาแล้ว โอ้เฮ้ยคอมไฟคุง